สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไปจัดเต็มเหมือนเดิมกันเรื่องของทีมชาติไทย ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ บรรยากาศในทีมผ่อนคลายขึ้นมากหลังจากชนะทีมชาติลาวนะครับ รวมไปถึงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ต้องพบข่าวไม่ดีก่อนเจอกับมาเลเซียนะครับ เพราะว่านักเตะตัวหลักมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามนะครับ แต่ทุกคนก็พร้อมจะสู้เพื่อพาทีมชาติไทยไปสู่ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายให้ได้นะครับ คลิปนี้ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ หกหมื่น sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ใน channel ต้องซุยเช่นเคยนะครับ เราก็จะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันอย่างต่อเนื่องหลังจากเกมล่าสุดในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับ ก็สามารถเอาชนะทีมชาติลาวไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ทำให้ผ่านการแข่งขันไป สอง นัดเนี่ยทีมชาติไทยมีอยู่ สี่ คะแนน รั้งอันดับ สอง ของกลุ่ม ยังมีโอกาสผ่านเข้าสู่ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานนะครับ ในเกมนัดสุดท้ายจะต้องเอาชนะมาเลเซียให้ได้สถานเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นเกมที่ต้องบอกว่าตัดสินและชี้ชะตาของทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้ นัดที่เจอกับมาเลเซียนะครับ ซึ่งย้ำอีกครั้ง คู่นี้นะครับจะเจอกันในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ ไอ เอส Play และช่องวัน สามสิบเอ็ด ติดตามกันได้นะครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ภายใต้การคุมทัพของโค้ชโย่งวรุศรีมาคะนะครับ วันนี้เนี่ยก็ได้นำนักเตะลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่ได้ซ้อมเข้มข้นอะไรมาก เพราะนักเตะเพิ่งผ่านเกมกับทีมชาติลาวมานะครับ ก็ให้นักเตะตัวหลักเนี่ยเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพร่างกายเป็นหลัก ก่อนจะมาวางแท็กติกเต็มๆ คือในวันพรุ่งนี้ก่อนจะแข่งนะครับ โดยวันนี้ได้มีข่าวดีนะครับ ได้เห็นเบนจามินเดวิสและมิดฟิลด์ตัวรุกตัวความหวังของทีมชาติไทยชุดนี้ที่เจ็บมาตั้งแต่ที่เสมอกับมองโกเลียนะครับ นัดที่เจอสปปลาวก็ไม่ได้ลง วันนี้เบนจามินเดวิสกลับมาฝึกซ้อมเบาๆได้แล้วนะครับ จะลงเล่นได้หรือไม่เนี่ยต้องรอดูพรุ่งนี้ ถ้าเกิดกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้แบบเต็มที่เนี่ยเบนจามินเดวิสก็มีโอกาสลงเหมือนกันในนัดที่เจอกับมาเลเซีย ก็หวังว่าเขาจะหายทันและกันนะครับสำหรับในส่วนของเบนจามินเดวิสนะ โค้ชโย่งได้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ โค้ชโย่งก็ยอมรับว่าตอนนี้เบนจามินเดวิสซ้อมได้แล้ว แต่ยังซ้อมเบาๆและซ้อมคนเดียว ซึ่งก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะลงเล่นกับมาเลเซียได้หรือไม่ ต้องรอเช็คกันวันต่อวัน แต่ดูจากสีหน้าแววตาของเบนจามินเดวิสเขาอยากจะช่วยทีมชาติไทยอย่างมาก เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้เห็นเขานัดที่เจอกับมาเลเซียแน่นอนนะครับนอกจากนี้นะครับโค้ชโย่งยังได้เผยถึงข่าวร้ายของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ ก็คืออันโตนิโอแสนใจรักเซนเตอร์แบ็กลูกครึ่งที่ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับในเกมที่ชนะทีมชาติลาว แต่ทว่ามาเจอการบาดเจ็บเล่นงาน ต้องถูกถอดออกตั้งแต่ช่วงปลายครึ่งแรกนะ ซึ่ง ผมก็อัปเดตไปแล้วว่าอาการของอันโตนิโอน่าเป็นห่วงนะครับเพราะมีอาการบาดเจ็บที่เข่าซึ่งโค้ชโย่งก็มายืนยันอีกเสียงว่าตอนนี้อาการของอันโตนิโอไม่สามารถลงเล่นเกมกับมาเลเซียได้แล้วเพราะเป็นอาการเจ็บที่เอ็นเข่าด้านหน้าซึ่งถือว่าอาการน่าเป็นห่วงและมีสิทธิ์ที่จะต้องพักยาวพอสมควรนะครับโอ้โห นี่ครับผลจากการที่มาเล่นสนามที่ไม่ได้มาตรฐานครับสำหรับสนามหญ้าเทียมที่มองโกเลียมันเป็นหญ้าเทียมที่เก่าไม่รู้ว่าเขาให้จัดได้ยังไงครับเห็นได้ชัดว่านักเตะไทยเจ็บหนักไปแล้วถึงสองคนนะครับวันชาติชูสงกับอันโตนิโอแสนใจรักซึ่งที่เขาเจ็บเนี่ยเพราะว่าเขาเล่นเป็นตำแหน่งกองหลังและตำแหน่งกองหลังเนี่ยมันต้องสไลด์เข้าบอลหรือต้องเข้าให้ถึงบอลนะครับเพื่อเป็นการตัดเกมและหญ้าเทียมถ้าคุณล้มไปสไลด์หรือกระโดดไป ตัดบอลเนี่ยบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่จะทำให้นักเตะเจ็บได้ง่ายมากถ้าใครเล่นหญ้าเทียมจะรู้นะครับแล้วก็แน่นอนทีมชาติไทยได้รับผลกระทบสำคัญเลยนะครับอันโตนิโอกับวันชาติชูสงนะเท่ากับว่าในเกมที่เจอกับมาเลเซียเนี่ยเราจะต้องใช้เซนเตอร์แบ็กคนที่สามก็คือชนะพัฒน์บัวพันธ์นะครับอายุ สิบเจ็ดสิบแปด ปีเองคนนี้จะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเกมกับทีมชาติลาวก็ลงมาในช่วงครึ่งหลังก็เล่นได้ดีนะครับก็จะยืนคู่กับโจนาธานเข็มดีก็ภาวนาและกันอย่าให้ใครมีอาการบาดเจ็บอีกเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีพอดูแล้วเจ็บเนี่ยเจ็บนานนะครับและน่าสงสารนะครับเจ็บทีต้องพัก สี่ห้า เดือนเลยก็รอดูแล้วกันแต่ผมคิดว่าไม่มีใครน่าจะเจ็บเพิ่มและสำหรับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีโจนาธานเข็มดีก็ยังคงเป็นเดอะแบกในแนวรับนะครับก็จะยืนคู่กับชนะพัฒน์บัวพันธ์ในเกมที่เจอกับทีมชาติมาเลเซียนะครับขณะที่คนอื่นๆเนี่ยสภาพร่างกายก็ถือว่าพร้อมและวันนี้สีหน้าแววตาการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีผ่อนคลายขึ้นอย่างชัดเจนนะครับนักเตะและมีแววตาที่มีความสุขขึ้นเพราะต้องยอมแล้วว่าในนัดที่เสมอกับมองโกเลียเนี่ยบรรยากาศในทีมค่อนข้างเงียบเพราะผลไม่เป็นไปตามเป้าแต่พอชนะทีมชาติลาวได้เนี่ยนักเตะแนวรุกจากกฤษพลพลกรวิทย์ทัศาเรียกได้ว่า ปลดล็อกประตูได้อย่างกรวิทย์เนี่ยยิงลูกแรกในทัวร์นาเมนต์นี้จากกฤษยิงลูกที่สองในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ทำให้นักเตะเหล่านี้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับบรรยากาศในทีมจากมองโกเลียที่เขารายงานมาเนี่ยมีความสุขมากแล้วก็มั่นใจอย่างมากนะครับที่จะเจอกับมาเลเซียในนัดสุดท้ายว่าจะสามารถเอาชนะได้นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในทีมชาติไทยล่าสุดที่มาอัปเดตกันนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชุดนี้คือมาดามแป้งเนี่ยก็ค่อนข้างปลดล็อกอย่างมากนะครับหลังจากที่เห็นทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เอาชนะทีมชาติลาวได้คือก่อนที่จะชนะลาวเนี่ยเห็นได้ชัดมาดามแป้งยืนยันว่าเขาเนี่ยเครียดมากนะครับที่ไทยเสมอมองโกเลียผลงานยังไม่แจ่มไม่เป็นไปตามเป้าแต่มาดามแป้งหลังจบเกมที่ชนะทีมชาติลาวนะครับเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นการปลดล็อกให้กับทุกคนเพราะทีมเนี่ยกดดันมาตั้งแต่เกมแรกด้วยสภาพสนามอากาศแต่ถือว่าเก็บสามแต้มได้ก็ถือว่าสุดยอดมากและเห็นดาวรุ่งหลายคนที่จะขึ้นมาเป็นกำลังเสริมให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคต ตอนนี้มาดามแป้งยอมรับเหลืองานที่หินที่สุดกับมาเลเซียต้องสามแต้มเท่านั้นถ้าต้องการเป็นแชมป์กลุ่มถามว่ายากไหมมาดามแป้งบอกยากแน่นอนการซ้อมทั้งสองวันหลังจากนี้ต้องเข้มข้นและรัดกุมที่สุดตนเองจะเอาใจช่วยนักเตะอย่างเต็มที่และพร้อม support ทุกอย่างโค้ชโย่งหรือนักเตะ ยู ยี่สิบสาม ต้องการอะไรเขาพร้อมจะช่วยอย่างเต็มที่เพื่อจะทำให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับก็สุดยอดจริงๆนะครับคือมาดามแป้งเนี่ยเห็นได้จากภาพการถ่ายทอดสดหรือภาพหลังจบเกมเนี่ยเขาทุ่มเทกับทีมชาติไทยชุดนี้อย่างมากนะครับพร้อม support ทุกอย่างคือการได้มาดามแป้งเข้ามาเนี่ยทีมชาติไทยถือว่าโชคดีจริงๆนะครับได้มีคนคอยมาประสานงานคอยทุ่มทุกอย่างให้เพื่อพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จเดี๋ยวรอดูกันว่าในเกมกับมาเลเซียมาดามแป้งจะอัดฉีดให้กับนักเตะเท่าไหร่นะครับนักเตะเนี่ยได้ไปหนึ่งล้านและในเกมที่ชนะทีมชาติลาวก็รอดูนะครับแต่ย้ำว่าบรรยากาศในทีมตอนนี้ดีขึ้นชัดเจนเลยครับ นักเตะมีความสุขมากขึ้นแต่ทุกคนก็มุ่งมั่นทุ่มเทต่อเนื่องเพราะงานยังไม่จบนะครับคือชนะลาวดีใจได้ก็ดีใจได้แน่นอนนะครับแต่อาจจะยังดีใจไม่สุดเพราะว่านัดที่เจอทีมชาติมาเลเซียอันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับถ้าเกิดเราสามารถเอาชนะมาเลเซียได้ไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายบอกเลยว่าต้องปรบมือให้กับทีมงานชุดนี้ที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีต้องปรบมือให้กับนักเตะทุกคนที่มีเวลาฝึกซ้อมน้อยมากมีเวลารวมทีมน้อยมากแต่ทำได้ดีอันนี้ต้องชื่นชมนะครับก็ถือว่าถ้าเกิดชนะมาเลเซียนะแต่ถ้าไม่ชนะมาเลเซียเนี่ยโอ้โหก็กร่อยแน่นอนนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีแต่เชื่อว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยอย่างพวกเรายังไงก็หวังให้ทีมชาติไทยชุดนี้เอาชนะมาเลเซียและผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายให้ได้ผมก็หวังอย่างนั้นนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมผมจะเชียร์อย่างเต็มที่และผมก็เชื่อว่าแฟนบอลไทยทุกคนก็จะเชียร์อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับนอกจากนี้ยังมีในส่วนกรวิทย์ทัศากันหน่อยนะครับกองหน้าดาวรุ่งจากเมืองทองที่เกมล่าสุดเนี่ยแหวกสามเข้าไปยิงนะครับสวยงามมากและประตูที่เขายิงได้กับทีมชาติไทยชุดนี้ใน ยู ยี่สิบสาม เนี่ยมันทำให้กรวิทย์ปลดล็อกและสีหน้าแววตาของเขา happy ขึ้นมากล่าสุดกรวิทย์ทัศานะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยจะสัมภาษณ์ว่ายังไงความรู้สึกเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยครับผมมีคลิปมาฝากกัน
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีครับ แล้วก็รู้แบบว่าทุกคนก็นำข้อผิดพลาดจากเกมแรกที่เล่นไม่ดีมามาช่วยกันปรับปรุงอะไรเงี้ยทำเล่นเป็นทีมมากขึ้น แล้วก็ช่วยกันมากขึ้นทั้งรุกทั้งรับไปเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นผลให้ผมทำประตูได้อะไรเงี้ยก็เกิดจากเพื่อนร่วมทีมด้วย
ครับการเล่นร่วมกันของเกมรุกครับ ที่ดูแล้วยังมีจุดที่ขาดขาดเกินเกินๆอยู่ครับตรงนี้ซันมองไงบ้างครับ จะแก้ไขยังไงก่อนเกมกับมาเลเซียครับ
ก็ผมคิดว่ามันมันเป็นปกติของฟุตบอลนะครับ เพราะว่าจุดที่ยากที่สุดมันก็คือเรื่องของการทำประตูอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีทีมไหนที่แบบให้เราเข้าไปทำประตูง่ายๆครับเพราะดูจากทีมคู่ต่อสู้ก็เข้ามาทำประตูเรายากเหมือนกัน เพราะว่ามันมันเป็นจุดแข็งของฟุตบอลอะไรเงี้ยผมว่าทุกคน ก็จะพยายามครับปรับปรุงแล้วก็ จะเขาเรียกว่านำข้อผิดพลาดของคู่ต่อสู้ในเกมการแข่งขันมามาทำให้เกิดประตูได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดดีจุดที่แบบ บางทีเราอาจจะไม่ได้เล่นกันสวยอะไรเงี้ยเพราะว่า อาจจะไม่ได้ซ้อมกันมานานแต่ว่าเรานำข้อผิดพลาดของคู่ต่อสู้มาทำให้เป็นประตูก็ได้อะไรเงี้ย
อ่าความพร้อมก่อนเกมเจอมาเลเซียของเราตอนนี้มีความพร้อมยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าทุกคนก็เตรียมพร้อมนะครับแล้วมันมันเป็นแมตช์ สุดท้ายด้วยถ้าเราไม่สามารถชนะมันก็ เราก็ผมคิดว่าไม่มีสิทธิ์จะเข้ารอบเลยนอกจากจะชนะอย่างเดียวซึ่ง มาเลเขาก็มาแค่ต้องการเสมอแต่ผมคิดว่าเขาเขาคงจะมาใส่ร้อยเหมือนกันผมคิดว่าเราก็ต้องก็ต้องเต็มที่ที่สุดเพื่อเพื่อจะชนะให้ได้ครับ
ครับจุดแข็งของมาเลเซียทีมนี้ครับคือการเล่นเป็นทีม ตรงนี้ซันมองไงครับ มองยังไงบ้าง ทีมมีการรับมือมีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่า ผมผมดูมาเลเขาเล่นแล้วผมว่าเขาเขาก็เป็นทีมที่แข็งแข็งแกร่งทั้งตั้งแต่ชุดใหญ่ชุดต่างๆเขาเขาแข็งแกร่ง ผมคิดว่าเราเราก็ต้อง ใช้ความเป็นทีมของเราสู้กับเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า มันเป็นแมตช์สุดท้ายเขาใส่ร้อยเราก็ใส่ร้อยเหมือนกันมันผมคิดว่ามันอะไรก็เกิดขึ้นได้ในในเกม วันอาทิตย์
ฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ฝาก ติดตามเชียร์ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับวันอาทิตย์นี้แมตช์สุดท้ายเจอมาเลครับ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ผมนำมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเปิดเงื่อนไขกันหน่อยว่าทีมชาติไทยจะเข้าสู่ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายจะมีทางไหนกันบ้าง อย่าลืมติดตามนะครับ แต่ที่แน่ๆนัดที่เจอมาเลเซียบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่าย มาเลเซียรูปแบบการเล่นดีที่สุดในทุกทีมที่ไทยเจอมาก่อนหน้านี้เลยนะครับ บอลเท้าสู่เท้าและรวมตัวกันมานาน แต่คุณภาพของทีมชาติไทย ผมคิดว่าเราก็สามารถเอาชนะมาเลเซียได้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าวันนั้นโค้ชโย่งจะวางแท็กติกมาแบบไหน ก็ต้องมั่นใจในตัวโค้ชโย่งกันหน่อยนะครับ คือไม่สามารถเลือกทางอื่นได้แล้ว ต้องชนะให้ได้สถานเดียว และโค้ชโย่งก็ได้รับหน้าที่นี้ยังไงก็ต้องทำให้เต็มที่นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยโค้ชโย่งเรียกได้ว่าวิ่งในสนามเนี่ยครบสิบรอบแล้วนะ หลังจบเกมที่ชนะทีมชาติลาวเนี่ยวิ่งไปห้า แล้ววันนี้ก็วิ่งอีกห้านะครับ ครบสิบรอบพอดีก็เป็นการพูดเอาไว้ก่อนเกมว่าถ้าชนะลาวจะวิ่ง เดี๋ยวดูกันว่าถ้าโค้ชโย่งสามารถพาทีมชนะมาเลเซียได้จะวิ่งอีกกี่รอบก็รอดูแล้วกัน แต่ย้ำอีกครั้งว่านี่ไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับ ที่เจอกับมาเลเซียห้ามประมาทและทีมชาติไทยต้องเล่นให้ top form ที่สุดนะครับ เพราะว่าเราเจอมาเลเซียช่วงหลังเนี่ยเราค่อนข้างแพ้ทางนะครับ ทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กเลย ในบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ครั้งที่ผ่านมาเราก็โดนทีเด็ดมาเลเซียใครจำได้มั่งครับ ทั้งในบ้านของเขาแล้วก็เล่นที่ ยู เอ อี เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้มาเลเซียไม่กลัวไทยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเร่งฟอร์มเก่ง เรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้เลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ถ้าเกิดเล่นได้เข้าฝักผมคิดว่าเราสามารถเอาชนะได้ก็รอติดตามนะครับและย้ำอีกครั้งนะครับทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียนัดสุดท้ายของชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกชี้ชะตาว่าทีมชาติไทยจะเข้ารอบหรือไม่จะแข่งขันในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบโมงเช้านะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ ไอ เอส Play และช่องวัน สามสิบเอ็ด ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ สิบโมงเช้าช่วยกันเชียร์ช่วยกันลุ้นหวังว่าเราจะมีความสุขไปด้วยกันนะครับผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยนะครับมุ่งสู่ หกหมื่น ซับไปด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ